สวัสดีครับวันนี้น้องผ้าไหมช่วยคุณแม่กับคุณพ่อจัดชุดสังฆทาน เพื่อที่จะทำบุญใหญ่นะครับในวันเสาร์หน้า เสร็จหรือยังคะลูก ได้กี่ชุดแล้วคะ ได้3ชุดแล้วนะครับ โอเค ชุดที่4ยังไม่เริ่มนะครับ ช่วยคุณแม่คุณแม่ไม่อยู่พอดี คุณแม่ไป ห้องน้ำเดี๋ยวก็มาจัดต่อนะคะ น้องผ้าไหมจัดได้กี่ชุดแล้วคะลูก นี่ครับชุดสำเร็จรูปต้องซื้อเองนะครับ ชุดสังฆทานถึงจะได้ของใหม่สดแล้วก็ จะได้ถวายพระร่วมทำบุญกับน้องผ้าไหมนะครับ วันเสาร์ที่ 27 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับทำบุญบ้านทำบุญน้องผ้าไหมครบรอบ 2 ขวบ นะครับ เกิดวันที่ 24 ที่จริง พรุ่งนี้มะรืนก็จะครบ 2 ขวบเต็มแล้วนะครับ แต่เนื่องจากเป็นวันธรรมดาวันทำงาน พ่อกับแม่ก็เลยกำหนดจัดทำบุญวันที่ 27 พฤษภา นะครับ ขอให้แฟนๆของน้องผ้าไหมร่วมอนุโมทนาบุญกับน้องผ้าไหมด้วยนะคะ น้อง จ้าโอเคโอเคนะลูกเนาะผ้าไหมจัดเก่งมากเลยลูกใกล้จะเสร็จแล้วลูก หนูไม่นอนเลยใช่ไหมลูกวันนี้
ไม่รู้จ้า
ไม่นอนจ้าช่วยพ่อกับแม่เลยใช่ไหมคะ โอเค bye bye ยังอะลูก สาธุยังอะลูกสาธุหรือยัง สาธุ สาธุยังลูกยกมือขึ้นด้วย สาโอ้ยหล่นแล้วลูกอุ้ยเราตั้งให้ดีลูกตั้งให้ดีอ่ะตั้งเสร็จแล้วก็สาธุ ตั้งให้นิ่งๆนะลูกนะอยู่ไหม
ไม่รู้
อยู่แล้วโอเคสาธุยังสาธุเก่งครับ เก่งมากลูก